ติดตามรับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี
รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มทร.ตะวันออกร่วมหารือแนวทางการประชาสัมพันธ์หลักสูตรความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวะแหลมฉบัง
วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รองศาสตราจารย์ประพฤติพรหมสมบูรณ์ คณบดีคณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนิชาพุทธมี ดอกเตอร์ปัทมาธรรมดี ดอกเตอร์สุรางคณาสุขเลิศ และอาจารย์สรัญญารักเสรี ผู้บริหารและคณาจารย์ คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก ให้การต้อนรับดอกเตอร์ทัศนะบัวขวัญ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีวิศวกรรมแหลมฉบัง พร้อมด้วยผู้บริหารคณาจารย์ ในโอกาสเยี่ยมชมสถานที่จัดการเรียนการสอน และร่วมหารือแนวทางความร่วมมือทางด้านวิชาการ การฝึกอบรม และงานวิจัย เพื่อเพิ่มทักษะทางด้านเกษตรศาสตร์ และวิศวกรรมศาสตร์ให้กับผู้เรียนรวมทั้งแนวทางการประชาสัมพันธ์หลักสูตรร่วมกัน ณ ห้องประชุม เก้าสองสาม อาคารวิศวกรรมเกษตรและเทคโนโลยี คณะเกษตรศาสตร์และทรัพยากรธรรมชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออก นางสาวสยุมพรบุญเกิด มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกรายงาน
ประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเผยรัฐบาลลดภาษีดีเซลสามเดือนน้อยไปวอนดูแลเบนซินแก๊สโซฮอลด้วยนายอภิชาติไพรุ่งเรืองประธานสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยได้ชะลอการปรับขึ้นค่าขนส่งร้อยละยี่สิบออกไปก่อนหลังจากที่คณะรัฐมนตรีได้มีมติปรับลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลลงสามบาทต่อลิตรเป็นระยะเวลาสามเดือนซึ่งจะทำให้ราคาขายปลีกลดลงสามบาทต่อลิตรทั้งนี้ส่วนตัวพอใจกับมติคณะรัฐมนตรีที่ออกมาแต่มองว่าการลดภาษีสัมปทานมิตรน้ำมันดีเซลลงสามเดือนนั้นยังน้อยไปขณะเดียวกันรัฐบาลควรดูแลเรื่องราคาขายปลีกน้ำมันกลุ่มเบนซินและแก๊สโซฮอลด้วยเนื่องจากราคาขายปลีกปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนด้วยเช่นกัน รับฟังข่าวครั้งต่อไปได้ในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกากับทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ
รับฟังข่าวต้นชั่วโมง News Update ครั้งต่อไป กับทีมข่าวสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี